ทำไมมันขึ้นว่า record อ่ะ
ครูกดเองครูหาเจอแล้วปุ่ม record มัน
โอเคครับ
โอ้
โอเคต่อนะ โอเคไหมจดเสร็จแล้วเนาะ
ต่อเลยค่ะ
ครูลบข้อนี้ก่อนนะ
ต่อเลยค่ะ
ครูลบแป๊บหนึ่ง ครูลบสูตรไปแล้วนะทุกคนต้องช่วยกันจำสูตรนะทีนี้ โอ้โหใครหาวะเนี่ย หาวดังไปหน่อยนะ เรามาดูข้อที่2ซึ่งข้อที่2เนี่ยเขาบอกว่า จงหาพจน์ที่ n นะ2 ก็คือ
บทที่เจ็ด
พจน์ที่7พูดผิดโทษแหมผิดนิดผิดหน่อยเอง พจน์ที่7ของนะครับ การกระจาย นะ กูตกการไปแป๊บหนึ่ง กูเป็นกระจายเลยลบก่อน นะครับการ กระจาย มันจะเป็นนะครับ x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่าทั้งหมดยกกำลัง11แสดงว่าตอนนี้ครูถามกันว่า a กับ b คืออะไร
x กำลังสอง y กำลังสอง
ถูกต้องดังนั้นถามว่าตัวของ t
เย่
ต้องเป็น t อะไรครับ t
หกบวกหนึ่ง
6 บวก 1
6 บวก1ถูกไหมt 6บวก1ทีนี้ต่อมามันจะกลายเป็น เท่าไหร่11
11ส่วนหก
11เลือกคำว่าเลือก 6
11 เลือก
อ่ะ
ถูกไหม แล้วคูณกับ x กำลัง 2นี้เราดูตรงนี้ดีนะมันจะเป็นกำลังซ้อนกำลังก็คือกำลัง11ลบ6
x กำลังสอง ลบหก
เห็นไหมครูทำให้ดูคนละสีกันนะ แล้วก็มาตามด้วย y กำลัง2ทั้งหมดยกกำลังอะไร
หก
ยกกำลัง6ทีเนี้ยปัญหามันตามมาคือ1ถ้าเกิดใครจำทฤษฎีของเลขยกกำลังไม่ได้ กรณีเลขกำลังซ้อนกันต้องทำไงกันครับทำไงกัน
คูณกัน
คูณ
คูณกันถูกไหม
คูณกัน
โอเคนะดังนั้นแสดงว่าเรามาพิจารณาตรงนี้ก่อนพิจารณาในส่วนที่มันคือ11แฟกก่อน11แฟกส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ
ห้าแฟกหกแฟก
5แฟกแล้วก็6แฟก
หก
ถูกไหม ถูกไหมอันนี้ถูกไม่ถูก
ถูกค่ะ
ถูกนี้ด้านหลังครูค่อยๆไปด้านหลังก่อนนะ ด้านหลังมันก็จะกลายเป็น x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังอะไร
ยกกำลังห้า
เนาะ ต่อมานะครับส่วน y กำลังสองทั้งหมดยกกำลังอะไร
หก
6ที่ครูทำไปพร้อมๆกันเลยนะ11 แฟกเราตัดที่6แฟกถูกไหม
ค่ะ
11คูณ10คูณ9คูณ8คูณ7คูณ6อ๋อโทษที
ไม่มีหกเลยนะ
ไม่มี6คูณแค่7พอและส่วนนะครับส่วนด้วย5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1ด้านหลัง x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง5จะกลายเป็น x กำลังอะไรครับ
10
ฮะ x กำลัง10เนาะ แล้ว y ล่ะ
y กำลัง12
y กำลัง12ทีนี้เราดูที่อะไรตัดทอนก็ได้บ้างเอา5ตัดหรือจะเอา4ตัดหรือจะเอา3หรือเอา2ดี
ตัดทุกตัวเลย
ตัดทุกตัวเลย
ห้า
เอา5ตัด10เหลือ2เอา2ตัด2 10หมดไป
สี่ แปด
4ตัด8 3ตัด 9ทีนี้มันก็จะเหลือแค่อะไร11คูณ3คูณ2คูณ7แล้วก็คูณกับ
สี่สองแปดสามแปด
อะไรครับคูณกับ
มัน
อะไรเน็ตหนูไม่พอแล้วคุณต้องทำยังไงเน็ตหนูไม่พอ
เติมเน็ตให้
แม่อาจารย์บ้านมันไฟดับ
เอาจริงว่า
ใช่มันเพิ่งทักแชทมาบอกเมื่อกี้
ไม่เป็นไรครู record ไปแล้วเดี๋ยวครูไปปล่อยลงใน YouTube ให้
โอเค
บ้านใครวะบ้านใครไฟดับ
บ้านไอเบส
บอกเพื่อนเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดู record เอานอกจากครูไปปล่อยลงใน YouTube ไปให้นะทีนี้11คูณ7เท่าไหร่
77
77คูณ6
462
โอ้คิดเลขเร็วนี่สุดยอด
ธรรมดา
462จ้า x กำลัง10 y กำลัง12
ไม่นั่งกดเครื่องคิดเลขอยู่
ดีมากประทับใจ โอเคไหมงงไหมครับ
ตีคนตีนกะไม่งงค่ะ
เข้าใจเพิ่มขึ้นเนาะ ทีเนี้ยมันก็จะไม่ใช่ว่ามันมาจากในลักษณะอย่างนี้อย่างเดียวอาจจะมีกรณีเป็นเศษส่วนอาจจะมีในกรณีการเป็น กำลังซ้อนกำลังเพิ่มขึ้นก็ได้ หรืออาจจะมีตัวหน้าด้วยก็ได้ ความแตกต่างก็จะแบบปะปนกันไปหรือบางทีอาจจะเป็นลักษณะของการที่ว่า มาในแบบ จัดเต็มเลยคือ เขาเรียกอะไร มีทั้งตัวหน้า มีทั้งกำลังซ้อนกัน มีทั้งลบอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราดูข้อที่3อันจอดเสร็จก่อน จดเสร็จแล้วบอกครูนะครูได้ไปต่อเลยนะครับได้ยินเสียงครูชัดไหม
ชัดค่ะ
ชัดครับผม
ไม่ได้เบาไปเนาะกำลังดี โอเค ตัวพื้นฐานเราใกล้จบแล้วพอจบเสร็จนี่ครูสอยเพิ่มเติมล้วนๆเลยนะ ใช่ตายแน่วงกลมหนึ่งหน่วย ถามครูอิสระและครูอิสระบอกว่าเราจะสอบกันถึงการบวกลบ ไซน์คอส ฟังเหมือนง่ายนะฟังเหมือนง่าย
ไม่ไม่
ไม่นี่คืออะไรไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันตอนเนี้ยง่วง
ง่วง ก็บอกได้อย่านอนดึกอย่านอนดึกนอนเร็วๆ อ่ะเสร็จยังครับ โอเคครูลบนะ ถ้าใครไม่ทันก็ถ่ายรูปทิ้งไว้แล้วก็กลับไปลอกได้นะ เห็นไหม มาดูข้อที่3นี้ข้อที่3มันจะเป็นลักษณะของการที่เป็นลบ นะ มาดูข้อที่3เขาบอกว่า พจน์ นะพจน์ ที่4ของนะครับการ กระจาย อะไรกระจายก็คือ 2x ลบ 3y อ้าวมีลบเข้ามาแล้วโอ้โห น่ากลัวมาก ทีนี้ครูถามก่อนว่าไอตัว t บวก r นี่ให้ครูเปลี่ยนเลยได้ไหมเปลี่ยนเป็น t 4เลยได้ไหมจะงงไหม ตัวของ t บวก r t r t r บวก1อ่ะ ครูเปลี่ยนเป็น t 4เลยได้ไหมแต่ให้รู้ว่ามันคือ r คือ3หรือว่าไม่ได้
งง
ได้ไหมจะงง ทุกคนจะงงไหม
ขอละเอียดดีกว่าครับ
งง
โอเคขอละเอียดได้
ขอแบบละเอียดดีกว่าครับ
เอาได้ครับมา ก็คือทีนี้ก็กลายเป็น
สี่ลูก
t 3บวก 1
สามบวกหนึ่ง
โอเคเท่ากับอะไรเลือกอะไรครับ
12เลือกสาม
โอเค12เลือก3อะไรต่อ
2x ทั้งหมดกำลัง12ลบ3หรือเปล่า
12ลบ3ถูกครับต่อมา
เฮ้ย
ลบ3 y <laughs> กำลังสาม
ต้องลบ 3y กำลัง กำลัง3
สาม
ทีนี้สิ่งที่ครูเป็นห่วง นะเป็นห่วงตรงนี้นะครับ ตรงที่ ครูขีดสีเหลืองๆนี่ กรณีอย่าลืมว่าถ้ากรณีมันเป็นกำลังคู่ลบมันจะหาย ถูกไหม เอ๊ะทุกคนกลับบ้านหมดแล้วหรือเปล่านี่
ค่ะ
ครับครับครับ
ครับใช่ครับได้แน่นอน
แต่ถ้าเกิดเป็นกำลังคี่
เมียว
นะครับเป็นกำลังคี่ มันจะติดลบเหมือนเดิมเนาะแล้วเดี๋ยวนี้เรามาดูกันว่าลบมันจะอยู่ตรงไหนนั่นเองอ่ะทำต่อครับทีละขั้นตอน12 แฟกครูตัดที่3แฟกหรือตัดที่อะไรดี
เก้า
ตัดที่9ชัวร์12แฟก ส่วน9แฟก แล้วก็3แฟกนะครับ คูณกับ 2x ทั้งหมดยกกำลังอะไร
อ่า
กำลัง9ป่ะ
ค่ะ
กำลัง9เนาะ แล้วก็ ลบ 3y ทั้งหมดกำลัง3สิ่งอย่างนี้ต้องใส่วงเล็บให้มันไว้นะครับถ้าเราไม่ใส่เนี่ยมันจะเกิดปัญหาที่ว่า ไม่รู้แล้วว่ามันกำลังอะไรบ้าง หรือมันกำลังไอ้ x กำลัง9อย่างเดียวหรือ2กำลัง9ด้วย มันจะเป็นปัญหาที่ตามมา ดังนั้นต้องใส่วงเล็บให้ 2x ด้วย แล้วก็ใส่วงเล็บให้ลบ 3y ด้วย เนาะอันนี้เข้าใจนะ
ค่ะ
ต่อมานะครับมันก็จะได้กลายเป็นตัดที่9 12คูณ11คูณ
10
10ส่วนด้วย3คูณ2คูณ1ครูเอา3ตัด12
สามสี่สิบสอง
3 4ครูเอา2ตัด
สองตัดสี่อ่ะโอเคตัด10
10 ได้5บางคนบอกทำไมอาจารย์ไม่ตัด4ตัดได้ตัดได้หมดเขาแล้วแต่จะตัดเลยถูกป่ะ เสียงเขาบ้านใครเลี้ยงไก่วะ
<laughs>
ทีนี้ตัวนี้ครูถามว่า9ตัวนี้ต้องกระจายเข้ามาข้างในไหม ต้องป่ะครับ
ใครขำอะไรไม่ต้องว่า
ต้องไหม
หรือต้อง
ต้อง
ไม่
ทีเนี้ยตัวเนี้ยมันคือทั้งหมดกำลัง
ต้อง
เอาแหละ
9ทั้งหมดกำลัง9ดังนั้นมันต้องกำลังเฮ้ยมันต้องกระจายกำลังเข้าไปข้างใน
ใช่ใช่
มันก็เหมือนกับว่า A นะครับ A B ทั้งหมดกำลัง M จะได้กลายเป็น A กำลัง M B กำลัง
เอ็ม
M งงไหมมันเป็นลักษณะอย่างนี้ ไม่งงเนาะ ไม่งงครูไปต่อนะ
ไปต่อค่ะ
จากนั้นแสดงว่าตัวหลังมันก็จะกลายเป็นอะไรครับ2กำลัง9กับ x กำลัง x กำลัง9เนาะ ขอเขียนแยกแยกนี้ก่อนได้ไหมหรือให้ครูทำรวดเดียวเลย
แยกก่อนก็ได้ค่ะ
แยกก่อนก็ได้เนาะ ซึ่งทีนี้ต่อมา มันตัวหลังก็จะกลายเป็นอะไรครับ
ลบสามกำลังส ม
ลบ3เนาะ กำลัง3แล้วก็ y กำลัง3โอเคไหม ครูถามต่อครับว่าข้างหน้ามันจะเหลือแค่4คูณ11คูณ5แล้วก็กลายเป็นคูณ9ไอ้คูณ2กำลัง9คูณ
คูณลบสาม
ลบ3กำลัง3ถูกไหมแล้วก็ กลายเป็น9กลายเป็น x กำลัง9แล้วก็ y กำลัง3อ่ะงงไหมตัวนี้ มันจะยาวหน่อย งงไหมครับ
ไม่งงไม่งงนะ
เนาะอ่ะทีนี้เราค่อยๆคูณกันคูณของตัวที่เราตัดแฟกออกก่อน41 5เท่าไหร่
220
220 220นะอ่ะเท่ากับ220คูณ2กำลัง9กูเกลือไม่กำลังนะกำลังมันเยอะ แล้วตัวต่อมาล่ะ3ลบ3กำลัง3ได้เท่าไหร่
-27
อ่ะลบ27
โอ้ย
คูณ x กำลัง 9
ไม่มีใครตอบเขาเดี๋ยวเขานึกว่าเรียนคนเดียว
ก็ y กำลัง 3เนาะ
เรียนพิเศษไง
อ่ะทีนี้พอต่อมา ครูขอดึงลบออกตรงนี้ได้ไหม ดึงออกไว้ข้างหน้าได้ไหม
อ้าว ครูครับ
หน้าไหนครับ
ข้างหน้านี้เลยจะกลายเป็นลบ220คูณ2กำลัง9
Teacher มาร์คโทรมา
teacher ว่าโทรกลุ่มอ่ะ
คูณ
แป๊บหนึ่ง you wait a minute
27นะครับแล้วก็ ติดด้วย x กำลัง9 y กำลัง3อ่ะงงไหมอย่างนี้
ไม่ครับ
ถามว่าเราจะจับตัวเลขคูณกันหมดเลยได้ไหมได้ แต่ครูคาดการณ์ว่ามันน่าจะเยอะ ดังนั้นเราเลยจะไม่คูณ งงไหม เราก็จะตอบแค่นี้
ตอบอย่างนี้เลย
ตอบนี้เลย
แค่นี้เหรอ
ลบมันอยู่หน้า220หรืออยู่หน้าทั้งหมดอ่ะอาจารย์
หน้า220เพราะ
อ้าวมันเปลี่ยนมันเป็นตำแหน่งลบได้ด้วยเหรออาจารย์
เหมือนกับเราเอาลบอยู่ข้างหน้า
มันย้ายไปได้เลยเหรอ
คูณเหมือนกันไง
ย้ายได้ไง
โอเคค่ะ
มันอยู่ในกระบวนการเดียวกันถูกไหมกระบวนการคูณเหมือนกัน
โอเคครับ โอเคครับ
อ่ะ
ก็หาไปทำไมครับครู
let's go
หาไปทำไม
หาไปสอบ
หาไปทำไมอ่ะหาไปใช้อะไร
การกระจายเป็นการหาค่าของพจน์ที่เขาต้องการหาไง
ต้องการหาก็เลยหา
ใช่ก็เลยให้หา
หาไปใช้สอบเว้ย
อ่ะ ถ้าจริงๆนะมันจะกลายเป็น ลบ220คูณ5ครูขอใช้วงเล็บแล้วกันเนาะจะได้ไม่งง x กับนี่ก็งงคูณด้วย512คูณ27แล้วก็ x กำลัง9 y กำลัง3แล้วก็จับ3ตัวนี้มาคูณกันเดี๋ยวคูณให้ดูเลยเลขเท่าไหร่
25 ล้าน
3 ล้านกว่า
ใคร ใครอยู่ในสาย teacher มั่งอะ
3 3 0 4 1 2 8 0
สี่ หนึ่ง
x กำลัง9 y กำลัง3เพราะสุดท้ายคูณแล้วลบต้องอยู่ข้างหน้ามันถูกไหม
ครับ
ถูกไหมเพราะถ้าเกิดเราเอา27เอาลบ27มาคูณ220ก็ต้องเป็นลบเหมือนกัน งงไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่งงค่ะ
ยังงงเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ ไม่ไม่
ดังนั้นครูเลยบอกว่าไม่ต้องคูณพอคูณแล้วเป็นไงเลขเยอะไหม
เยอะ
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 เยอะมาก
เยอะ
ตีกูตี
ว่า จะคิดเลขไหมล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเวลาครูออกข้อสอบครูบอกว่า
ไม่ไม่ไม่
ตรง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อืมไม่
ไม่เนาะ teacher ที่เรียนกับ teacher ฝรั่งใช่ไหม
ได้ครับ
ใช่แล้ว
อ่ะโอเคนะวันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ
นักเรียนเตรียมตัวทำความเคารพ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตามครับ
เดี๋ยวสั่งการบ้านข้อหนึ่งก่อนสั่งการบ้านก่อน
อุ้ยมีการบ้าน
ตามบ้าน
ครูครับครูชีตผมอยู่โรงเรียนนะผมไม่ได้เอามาแม่ก็หายไปละ
ด้วย
ก็เข้าไปเอาสิครับ
มันเข้าได้ใช่ไหมครู
เออ
เข้าได้
เข้าได้
ได้เหรอ
อ่ะครูฝากครับลองการบ้านข้อ4
ใช่เหรอ
1ข้อ นะ ข้อ4นะครับข้อ4 1ข้อ
ข้อเดียวนะอาจารย์
ข้อเดียวเสร็จแล้วเหมือนเดิมครับถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มสร้างอัลบั้ม แล้วพอทำ
ทำในกระดาษก่อนได้ไหมครู
อะไรนะ
ทำในกระดาษก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้พอทำเสร็จแล้วใช่ไหม มันจะมีพื้นที่เหลือๆแล้วก็เขียนชื่อเรากำกับด้วยว่านี่เป็นของเรานะแค่นั้นเองแล้วก็ถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มนะ
ครับครับ โอเคครับ
โอเคครับเลยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โทษทีเรื่อง
ส่งได้ก่อนกี่โมงคะ
อันนี้ต้องเข้าไปเช็คชื่ออยู่ไหมอ่ะต้องใช่ไหมปกติ
เช็คสิครับ ยังเช็คอยู่เหมือนเดิม
โอเคค่ะ
ครูคะส่งได้ก่อนกี่โมง
การบ้านข้อนี้ครูขอส่งได้ไม่เกินเที่ยงคืน
โอเคค่ะ
โอเคครับ
โอเคครับแล้วไว้เจอกันใหม่วันจันทร์
ข้อสี่ข้อเดียวใช่ไหมครูข้อสี่ข้อเดียวใช่ไหมครับ
ข้อสี่ข้อเดียว โอเค
โอเคครับ
โอเคครับเอาหัวหน้าบอก
สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
บอกไปแล้วอาจารย์
เปิดกล้องเช็คชื่อก่อนเว้ยเฮ้ยลืม
มาแล้วนะ
เปิดกล้องเหรอ
เปิดกล้องเช็คชื่อก่อน
ผมเปิดไม่ได้อะดิ
เอาคนที่เปิดได้เปิดไปก่อน
ใช่ผมออนไลน์ในคอมอ่ะ
ใช่ผมว่ามาในคอมอ่ะผมเปิดไม่ได้อะดิ
ปิดหน้าก่อน
เปิดกล้องเช็คชื่อก่อน
เนี่ยดูหน้าผมไปก่อนละกันผมตั้งรูปหน้าผมอยู่
หน้าไม่ได้หรอก เพราะในยอดตอนนี้มันมีเข้ามาเรียนอยู่แค่20กว่าคน
มีแมวอีกตัวหนึ่งครับ
มีแมวอยู่ตัวนึงด้วย จัดไป
น่ามีฟิลเตอร์เนาะในซูมนี่
โอ้ย โอเคไปครับแล้วเจอกันทุกวันจันทร์
เดี๋ยวครับ
สวัสดี
กัน
ครับสวัสดีครับ
ใจเด็กมาก
ไปเข้าไลน์ teacher มาร์คด้วย
ที่ไลน์ไหนส่งมาในกลุ่มให้หน่อยดิ ในกลุ่มเฟซ
เอา